สวัสดีครับชาวราศีสิงห์ ประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำหรับชาวราศีสิงห์นะครับเดือนนี้นะเดือนมิถุนายนเนี่ยเรียกว่าได้มีจังหวะหายใจหายคอเป็นช่วงฟ้าเปิดอย่างจริงจัง มีข่าวดีหลายด้านทยอยมาชีวิตเริ่มเดินหน้าอย่างมีพลังนะครับมีแรงผลักดัน อย่างชัดเจนเรื่องงานถือว่าเป็นไฮไลท์ของเดือนนี้ เพราะหลังจากช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยมีดาวใหญ่นะตรีเทพย้ายถึงสามดวงเสาร์ราหูและพฤหัส ต่างเคลื่อนตัววุ่นวายส่งผลให้ชีวิตสเปะสปะไม่เป็นธรรมเดือนนี้มันลงตัวละ ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการงานนะครับของชาวราศีสิงห์ได้โคจรไปสถิตที่ภพศุภะในราศีเมษซึ่งเป็นเรือนแห่งการขยายตัวในความสำเร็จและความหวังส่งผลให้ราศีสิงห์เนี่ยมีแรงบันดาลใจตอนนี้มีไอเดียใหม่ๆในการสร้างสรรค์ อยากเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆแบบเต็มที่นะครับนี่เป็นจังหวะที่ดีครับสำหรับการเริ่มต้นโปรเจกต์การลงมือทำอะไรใหม่ๆหากคุณลงมือในช่วงนี้นะครับจะมีโอกาสประสบความสำเร็จและได้รับการยอมรับมีชื่อเสียงและได้ความก้าวหน้าอย่างชัดเจน แต่ขอเตือนแบบเล็กๆน้อยๆนะครับด้วยพลังของดาวศุกร์ที่ส่องสว่างอยู่บนท้องฟ้านะครับยิ่งสูงก็ยิ่งหนาวยิ่งเป็นเป้า ยิ่งคุณเด่นออร่าแรงก็ยิ่งมีคนอิจฉางานคู่กับคนครับมันอาจจะมีเสียงนินทาหรือคนบางคน ที่มันไม่หวังดี อาจจะเกิดขึ้นในชีวิตบ้างถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาในยามที่เรากำลังเปล่งประกายนะครับขอเพียงอย่าเสียศูนย์นะชาวสิงห์อย่าให้เรื่องพวกนี้มาบั่นทอนจิตใจอยากให้ราศีสิงห์เนี่ยก้าวต่อไปด้วยความมั่นใจครับ เรื่องการเงินเหมือนกันดาวศุกร์นะโดดเด่นไม่แพ้งานดาวศุกร์ก็ยังคงส่งอิทธิพลในเชิงบวกต่อการเงินพอศุกร์ได้ตำแหน่งที่ดี นะครับโดยเฉพาะในงานหรือธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการต่างประเทศการค้า การค้าสกุลเงินหรือการ ค้าสินค้าต่างวัฒนธรรมนะครับส่งผลตอบแทนดีเป็นพิเศษเลยในช่วงนี้มีโอกาสได้เงินก้อนมีโชคลาภเข้ามาอย่างไม่ทันตั้งตัวจัดว่าเป็นราศีที่มีดวงลุ้น นะครับมีมีดวงที่ลุ้นโชคอันดับต้นๆของเดือนนี้เลยทีเดียวนะครับติดไม้ติดมือไว้ก็ดีแต่มีข้อควรระวังนะเพราะราหูยังเล็งชะตานะครับอาจมีโอกาสถูกหลอกหรือเจอหุ้นส่วนเจอเพื่อนฝูงเจอคนใกล้ชิดเนี่ยเข้ามาแอบแฝงด้วยเจตนาไม่บริสุทธิ์ควรตรวจสอบข้อมูลให้ดีหรือจะกายจะลงนามลงลายลักษณ์อักษรใดๆควรอ่านให้ดีจะสี่ห้าหน้าก็ควรอ่าน เพราะมันจะมีเกณฑ์ที่มีคนเนี่ยชวนมาลงทุนหรือมีข้อเสนอในเรื่องเงินเงินทองทองที่ฟังดูมันดีเกินจริง อีกหนึ่งคำเตือนก็คือลาภที่ได้มาช่วงนี้นะครับอาจเป็นทุกขลาภ เช่นได้เงินแล้วเจ็บป่วยเจ็บตัวหรือเกิดเหตุไม่คาดฝันดังนั้นนะครับ ถ้าได้โชคได้ลาภมาอย่าลืมแบ่งทำบุญหรือเอาตัวเองไปตรวจสุขภาพ ตรวจเช็ค ร่างกายไว้บ้างนะครับหรือซื้อประกันแก้เคล็ดโดยเฉพาะประกันสุขภาพประกันอุบัติเหตุถือเป็นการแก้เคล็ด นอกจากแก้เคล็ดแล้วยังป้องกัน หากเกิดเหตุไม่คาดฝันกับตัวเราด้วยนะครับความรักเนาะคนโสดยังไม่แนะนำให้เริ่มต้นความสัมพันธ์ในช่วงนี้นะ